ทักทายยามมื้อแลงจ้า มาเด้อ นางกะเข้าครัวคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้ได้ปลาขาวมาปิ้งพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน กำลังปิ้งเลย ได้มาจากตลาด อันนี้ไข่ปลา ส้มไข่ปลาพี่น้อง เนี่ย ส้มไข่ปลา กะสิ ถ้าผู้เพิ่นกินดิบกะกินดิบเนาะ แต่ถ้าผู้เพิ่นอันนี้เพิ่นกะสิหมกกินหั้นนะ อันนี้คือไข่ปลา อันนี้ปลาขาวพี่น้อง กำลังปิ้ง นี่กำลังปิ้ง ปิ้งกินกับตำบักถั่ว ตำบักหุ่งเนาะ นี่ ปลาขาว ได้มาแต่ตลาด มีแต่โตไข่ๆ อันนี้กำลังปิ้งเลย ข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้วล่ะ เหลือแต่ปิ้งปลา ถ้าปลาสุกก่อน ปลาสุกแล้วแล้วก็ตำบักถั่วบักหุ่ง ตำไปติละ กินแกล้ม กินข้าวแลงนำกัน นั่งรอก่อน รอปลาสุกจักหน่อย อันนี้ไฟแฮงโพด ปลาไหม้ก่อนสุกพี่น้อง อันนี้ได้บักหุ่งมา พี่ตำเข้าไป ผู้ใดมักตำ โอ้ย บักหุ่ง หน่วยขอหลอกแคแลตอดปอดแตดแปด หน่วยน้อยพอโลพอง่าย อุ้ย ซ้ำนี่ก็ซื้อเพิ่นแพงแต่ได้นี่ บักหุ่งก็ได้ อันนี้อีหยัง ปิ้งไก่ ปิ้งตับ อันนี้บักยม ไอ้สมแขว เบิ่งปิ้งปลาก่อน หาแนวคีบก่อน พลิกปลา เดี๋ยวมันสิไหม้ แนวคีบข้อยอยู่ไสน้อบัดนี้ เอาแนวคีบก่อน มากินข้าวแลงนำกันเด้อ มากินข้าวแลงบ้านข้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาทักทายพบพ้อกันยามมื้อแลง มากินข้าวนำกัน กินหลายคนมันจั่งแซ่บ อันนี้ข้อยปิ้งเพื่อหมู่เจ้านำเด้นี่ เพื่อหมู่เจ้ามาเยี่ยมบ้านข้อย กินข้าวไปนำกัน มันจั่งแซ่บ กินหลายคน สุกละบ่ทางนี้ กำลังสุกเลยพี่น้อง ได้ที่พอดี เอาหางมันเข้าก่อน หางทันได้สุกอยู่ ปิ้งปลาขาวน้อยพี่น้อง มีแต่ตัวไข่ๆ ซื้อมาแต่ตลาด มื้อเช้านี่ มื้อเช้ามีตลาดนัดอยู่หน้าบ้าน ตลาดนัดจะมีทุกวันจันทร์ แล้วก็วันจันทร์น่ะคือยามมื้อเช้า วันพุธคือยามมื้อแลง ตลาดนัดพี่น้อง ขายกับข้าวอาหารสด เสื้อผงเสื้อผ้า ผักนางอ่างหญ้า มีเบิด บักพริกผักพาย ผู้ใดอยากกินอีหยัง อาจารย์ไหนเนี่ย แค่นี้ละจ้า พลิกปลาก่อน เดี๋ยวปลาสิไหม้เนาะ มื้อแลงก็มาเยี่ยมบ้านนางเด้อ มากินข้าวนำกัน สิตำบักถั่วสู่กินกับปิ้งปลาขาวน้อยแซ่บๆ